มาต่อกันที่เรื่องราวของลุงเอี่ยมนะคะ ซึ่งหลายคนคงจะจำลุงเอี่ยมกันได้นะคะ ลุงเอี่ยมเป็นขอทานใจบุญที่เคยบริจาคเงินให้กับวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมกว่า 2 ล้านบาทเมื่อ 4 ปีก่อน จนโด่งดังไปทั่วโลก แต่ว่าวันนี้ของลุงเอี่ยมไม่เหมือนวันก่อนค่ะ เมื่อวัดไร่ขิงไม่อนุญาตให้เข้าไปขอทาน หลังจากพรบควบคุมขอทานมีผลบังคับใช้ จนเป็นเหตุให้ลุงเอี่ยมไม่มีรายได้ แล้วก็มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบาก ถึงกับต้องขอข้าวตามร้านค้าสวัสดิการของวัดเพื่อกินประทังชีวิตนะคะ ทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยได้ลงพื้นที่พูดคุย พบว่าลุงเอี่ยมนั้น ตอนนี้ก็ยังมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ค่ะ
หมด และ สรุป มคน คือและ ห้ามือ และ เขามาขอ แบบ ทำ คือ มีประโยชน์
อืม เงินเหลือไหม
ไม่เหลือ
เงินไม่เหลือแล้วทำยังไงอ่ะลุง เงินไม่เหลือแล้วทำยังไงต่อไป
ก็ ปัญหา คืออื่นเนี่ย